สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด เน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 5 EP 5 ตัวเน้น และตอนนี้เลยเริ่มต้นนะ ท่านรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุด เน้นสุดตัวที่ 1 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างโตริโน่กับซาแรนิตาน่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป โตริโน่กับซาแรนิตาน่า ศึกกัลโช่เซเรียอาแข่งขันกันเร็วมาก 6:30 นนะ คู่นี้ฟังจบต้องรีบจับเลยนะ 6:30 จัดแล้วอ่ะ โตริโน่ต่อ1ลูกนะครับ นะ เกมคู่นี้ถือว่าน่าสนใจนะ เป็นตัวเดียวที่เป็นกัลโช่ด้วยในค่ำคืนวันนี้ เพราะที่เหลือบอกเลยเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆ มาดูที่ตารางลีกก่อนครับ โตริโน่กับซาแลนิตาน่า ก็โตริโน่อยู่อันดับที่ 10 ของตารางอยู่กลางตารางเลย มีอยู่ 31 คะแนน ลอยตัวสบายๆ นะ เป้าหมายก็ยังสามารถมองหาอันดับเลขตัวเดียวได้ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าโตริโน่ก็คาดหวังในการที่จะขยับอันดับขึ้นไปอยู่เลขตัวเดียว และจะว่าไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเลขตัวเดียวที่สูงด้วย ก็คืออาจจะไปได้ถึงอันดับ 5 อันดับ 4 เลยด้วยซ้ำ เพราะคะแนนของโตริโน่ตอนเนี้ยมันห่างจากทีมสูงในกลุ่มเนี้ยอยู่อันดับที่ 4 อย่างอตาลันต้าเนี่ย 5 คะแนนเอง อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะนั้นถ้าโตริโน่จะหวังไปอยู่อันดับที่ 4 ไปอยู่อันดับที่ 5 ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อม และวันนี้โตริโน่ก็น่าจะมองถึง 3 คะแนนเต็ม เพราะเจอคู่แข่งที่เรียกได้ว่าอ่อนที่สุดในตารางลีกแล้วว่ามันเป็นมวยอ่ะ มันเป็นมวยที่มี 12 คะแนนด้วย มันเป็นมวยที่แรงจูงใจในการเล่นดูจะ drop ด้วย ดูจะน้อยด้วย เพราะโอกาสอยู่รอดมันยากนะ นอกจากเป็นมวยแล้วเนี่ย มีคะแนนน้อยแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูเยอะ เป็นอันดับที่ 1 ของตาราง โอ้โห เรียกว่าทุกอย่างมันเข้าทางมาก และออกมาได้นอกบ้านด้วย ส่วนโตริโน่ลงเล่นในถิ่น ซึ่งปกติโตริโน่ลงเล่นในถิ่นก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้ว วันนี้จึงเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แค่ลำพังอันดับและคะแนนในตารางนะตรงนี้ ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของโตริโน่ ก็ปรากฏว่ากลางๆนะ ไม่ถึงขั้นดีแล้วก็ไม่ถึงขั้นแย่ชนะ2เสมอ2แพ้1คือที่บอกว่ากลางๆเนี่ยเพราะว่าวันนี้โตริโน่มันได้ยืนเป็นบอลต่อไง แต่ถ้าโตริโน่มันเจอทีมกลุ่มนำนะเป็นบอลรองนะนี่คือผลงานที่ดีเลย เพราะว่ามันแพ้แค่เกมเดียวแต่วันนี้ยืนในฐานะบอลต่อ มันก็เลยดูกลางๆแต่อะไรก็ตามครับการลงทุน ก็กำไร2เกมขาดทุน2เกมเจ้า1เกมหักลบกบหนี้แล้วก็ ไม่ได้ไม่เสียนะใช้คำว่าไม่ได้ไม่เสียนะนี่คือโตริโน่เจ้าบ้าน ส่วนซาลานิตาน่าครับบวยครับ มาด้วยผลงานสุดยอดเหมือนกันครับแพ้รวดทุกเกม แพ้รวดทุกเกม แต่ก็น่าสนใจตรงที่4เกมหลังสุดที่แพ้ นะหลังจากที่มันแพ้อยู่ตัว 6-1 เนี่ยหลังจากนั้นอีก4เกมเนี่ย พวกเขาแพ้ด้วยสกอร์แค่ 2-1 เท่านั้น เจอยูเวนตุสทีมใหญ่ก็แพ้ 2-1 เจอนาโปลีทีมใหญ่ก็แพ้ 2-1 เจอเจนัวก็แพ้ 2-1 เจอโรม่าก็แพ้ 2-1 อีก ความหวาดเสียวคืออะไรครับแน่นอนวันนี้โตโน่ต่อ1ลูก จะยิงขาดได้หรือเปล่าหรือ จะแค่ เชียร์ฟรี อย่างไรก็ตามครับในแง่การลงทุน ของซาแรนิตาน่ากำไรเกมครึ่งขาดทุนไป2เกมครึ่ง หักลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนลบเข้าเนื้อ ต้องควักเนื้อ ส่วนการเจอกัน ของทั้ง2ทีมนี้ในช่วง5เกมหลังสุด โตริโน่ชนะ3ครั้ง เสมอกันไป2ครั้ง นี่คือข้อมูลภาพรวมที่น่าสนใจเพราะว่าเอาเข้าจริงการลงทุนก็โตริโน่ดูดีกว่า ผลงาน5เกมหลังสุดก็เป็นโตริโน่ดูดีกว่าเหย้าเยือนอีก นะครับการลงทุนอีก นะแม้โตริโน่จะไม่กำไรแต่ก็ไม่ขาดทุนนะก็ดูดีกว่าทีมเยือนถูกไหม แล้วก็แรงจูงใจในการเล่นโตริโน่ก็ไม่ได้มีน้อยกว่าซาแล ซาแลอาจจะหลังพิงฝาหมาจนตอกหนีตกชั้นอาจจะยังขึ้นสู้อยู่แต่โตริโน่ก็ต้องการขยับอันดับขึ้นอย่างที่บอกครับว่าไปไกลได้ถึงอันดับที่4นะ ดูได้จากคะแนน และ อันดับในตารางนี้ นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะครับว่ากันไปให้จบก่อน ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้ในส่วนของราคาพูจากเจ้าทั้ง5ราย เลือกที่ยืนอยู่กับโตริโน่ ปรับราคาลดลงหมดเลยครับ5รายครบถ้วนครับมั่นใจเชื่อใจโตริโน่ และไม่เชื่อใจซาแลนิตาน่าเลยเพราะในขณะเดียวกันทีมเยือน เจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด นะเจ้าบ้านลงหมดทีมเยือนขึ้นหมดตรงกลางล่ะเสมอ ขึ้น3ลง2เพราะนั้นภูนี้ นั่งอยู่กับโตริโน่นะนั่งอยู่กับเจ้าบ้าน ในแฮนดิแคป1ลูก ใน rate นี้ถือว่าแพงมากนะครับ แต่เจ้าทั้ง5รายยังคงไว้เนื้อเชื่อใจโตริโน่ มองว่าโตริโน่บอลต่อมีโอกาสกินราคาได้มากกว่าเจ้าทั้ง5รายเชื่อใจเหมือนกัน ปรับราคาลดลงหมดเลย และในขณะเดียวกันบอลรองอย่างซาแลร์นิตาน่า แม้จะรองถึง1ลูกแต่เจ้าทั้ง5รายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด เห็นเหมือนกันนะครับว่าซาแลร์นิตาน่าไม่น่าจะสู้ราคานี้ได้สำเร็จ เพราะนั้นด้วยตัวพูด้วยตัวแฮนดิแคป จึงยืนอยู่กับโตริโน่จะเก็บชัยชนะ จริงๆแล้วบอลเก็บชัยชนะได้มันต้องมี1ลูกอยู่แล้ว เพราะนั้นราคาต่อ1ลูกจึงไม่น่าใช่ปัญหา ปัญหาคือจะมีเม็ด2ของแถม มาให้ท่านต่อได้รับประทานหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แค่เชียร์ฟรี ถ้ามีก็กินเต็ม เพราะมั่นใจจริงๆว่าโตริโน่จะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ยิ่งบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานก็ยิ่งมั่นใจ เพราะนั้นเกมคู่นี้ วางใส่ต่อโตริโน่ครับ นะวางใส่ต่อโตริโน่ แข่งขันกันเร็วนะ ฟังจบก็ไปลงทุนได้เลยนะ เพราะบางท่านฟังช้า อาจจะทันไม่ทันตัวนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ 6:30 อัปเดตคลิปตั้งแต่เช้าก็น่าจะได้อยู่นะ สำหรับโตริโน่นะ วางใส่ต่อโตริโน่ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมาใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ อยู่ต่อโตริโน่นะที่เจอกับซาแลร์นิตาน่าเปิดหัวก่อนเลย และก็คาดหวังครับว่าค่ำคืนวันนี้ จะยังยืนแดนบวก นะวันศุกร์ผมหลุดไปลบ นะแต่ก็ไม่ได้ลบเจ็บหนักนะ วันเสาร์กลับมายืนแดนบวกตามปกติแล้ว วันนี้ก็หวังว่า คู่แรกจะมาเดิมโตโน่ยืนแดนบวกกันเลยตั้งแต่ 6:30 และเราก็ไปลุยกันต่อในศึกพรีเมียร์ลีกอีก4คู่ นะครับสำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟังนะ EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 เป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆ สวัสดีครับ